CookieLand Shop เติม RoV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
เอาละครับ กลับมาที่ตัวละครของ Zuka นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับไอเทม พวกตัว burst นะครับกันตัว burst มันจะมีแพนด้าที่เล่นได้อีกแบบหนึ่งก็คือกัน damage นะครับ เล่นเป็นสายสมดุลนั่นเอง ก็ผมจะมาสอนออกของตั้งแต่แรกเลยนะครับ จนไปถึงไอเทมสุดท้ายนะ ใช้พลังแฝงเดิมนะครับ เอาโอฟมาหลบหรือว่า
ต้องเดินด้วย
อาจจะใช้ได้หลบสักจังหวะหนึ่งแล้วก็สวนนะครับ ไม่ตายก็พอ มูหลาดเพิ่งมานะครับเมื่อกี้ บางทีเพื่อนๆอาจจะเจอมูหลาดเอามาแก้แบบมันน่ารำคาญนะครับ สับเราทีเราก็เจ็บแล้ว สับเราทีเราก็เจ็บแล้วนะครับ ด้วยการ buff ใน patch ล่าสุดนะครับแพนด้า skill 1แรงขึ้น skill 3แรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นจากการโจมตีพิเศษ ซึ่งถ้าเรากด skill 1และกดโจมตีโดยปุ่มธรรมดาแบบนี้
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
มันจะแรงขึ้นนะครับ2 ทีเลย เซอร์ patch ก่อนนะครับ มันเล่นได้ เจอพวก fighter เล่นได้นะครับ เคยเอามาชนกับโอเมน เอามาชนกับตัวแบบ ยีน่าอยู่ ยืนได้แบบไม่ตายนะครับ patch นี้ก็กันตัว burst เลย คือเราแรงอยู่แล้วว่าอาจจะเหลือๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องมา test ดู
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เพิ่มเกราะและส่วนนะฮะ skill 2เรายังเพิ่มเกราะได้เยอะขึ้นด้วยนะเพื่อนๆมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ
บั้นท้ายพิฆาต
ฉลามมูหลาดมันแรงอยู่แล้วนะ
ลอยไปเลย
รู้กันอยู่นะครับ ต้นเกมแวนอย่างนี้ ฉลามอย่างนี้นะครับ
วันที่ดี
มูหลาดอย่างนี้ โอ้โห3 เลนเลย
คือวันที่สงบสุข
และมาเพื่อนเราดึงไปหาเพื่อน ผัดกันว่าวครับจังหวะนี้ ปึ๊บนั่นแน่ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บมาจะติ ไม่ครบดอกนะครับ ให้ เราจัดการไปจังหวะนี้ รอรัด ยังไงสิ หลบครับ หมดครับเรียบร้อย มาถึงก็เหนื่อยเลยโอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเจาะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ย้ายมาเป็น Sonic Boost ถ้าเจอกายภาพแรงๆนะครับ Sonic Boost เลย
แต่วิ่งเร็วแซงกระต่าย
มีลูอี้แบบนี้ครับเดินเกมไปแน่นอน ยัดเลยครับเลเวล 4พอดีสำหรับสาวแว่น เพื่อนเราเอา Dark Slayer ไม่กล้าตีเลย ขอหนึ่งที ulti ตามสูตร flicker ไปแล้วด้วยน่าจะได้นะตัวนี้ ยัด เหลือเหลือ damage buff แมลงก็เหลือเหลือ ที่เหลือก็ build tank เลยครับ key item สำหรับสายแท้งนะครับสายสมดุลนี้ก็จะมี ดาบเหลืองเจาะเหลืองนั่นเองแล้วก็ดาบแดงนะครับสอย item key เลย แล้วก็อาจจะมีดาบดินเพิ่มขึ้นมาสำหรับ patch นี้ก็เล่นกันตาม patch ไปนะฮะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
วิธีการเคลียร์ creep ของเจ้าแพนด้าเราจะ skill 2เคาะตัวหน้า ไปก่อนเลยแล้วกัน จึกจักจึกจึก จึกชักจึกจึกหมูจึกหมูจึกจะจึกจึกจึกไม่แพนด้าจึกจึก
คือวันที่สงบ
และกลับล่างครับโดนเฟนิกซ์ของเมม โอ้ไม่ทัน พระเจ้าจอร์จก็คือถ้าเล่นดีๆเพื่อนๆเรากลับบ้านใช่ไหมด้วยบ่อโลอี้แล้วก็สไลด์เลยครับก่อน8นาทีเราจะเดินเกมได้ไวมากนะถ้ามีเจ้าโลอี้นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
2,500 เราค่อนข้างรวยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาสุดเลยครับ พี่กัด เอาพี่โอ๊บ เอาสุดเลยแล้วได้ป้อมล่างไปครับ เพื่อนเรียกไปบนแต่ว่าผมไม่พร้อมแล้วฮะ อันนี้เอาไว้แก้พวกตัว assassin แรงๆนะเพื่อนๆสำหรับสายนี้นะ
ต้องเดินด้วย
หรือไม่กระทั่ง fighter ตัวถึกๆนะครับ ถึกๆแรงๆแบบยีน่าอะไรเงี้ยมันเอามายืนได้แบบไม่ตายก็พอแล้วบางทีมันโดนแก้ทางไงอยากเล่นแพนด้าแต่ ตัวมันก็โดนแก้ทางค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็จะมีสายนี้แหละที่ลงแรงสามารถเล่นได้นะครับ ก็ test ตาม patch เนาะผมก็มา test ด้วยนะครับว่า damage มันจะเหลือๆไหม ผมบอก patch นี้แพนด้าแม่งแรงจริง
ถอยไป
ต้องไปล่างก่อนนะครับถ้างั้น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไรครับเนี่ยโอ้โหโอ้โห ขอหนึ่งทีเมื่อกี้ติไปแล้วและ มุหลาไปอยู่หลังว่ะ ไม่กล้าเข้าแม็กฮะ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เพื่อนจะมาครับผมก็ลองเล่นๆดูชึบ มันไม่อยู่นี่ว่ะมันอยู่นู่น
พุ่มไม้ด้วย
รอ skill ผมก่อนนะครับ skill หมด โอเค เข้าไปเช็คพุ่มตอนแรกมันไม่อยู่อะมันอยู่คนละที่กันเลย ขอโทษทีเพื่อน และเก็บสาวแว่นไปได้1 kill ครับ กลับเลยนี่เห็นนะบอกแล้ว8 นาทีโอน สไลด์มาสไลด์มา ไวๆมากครับการเดินเกมนี้
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
จริงๆเล่นลูอี้มันมีหลาย combo ให้เราเลือกนะครับโอเมนก็ได้เกมนี้เอามาล็อกมูลาดนะครับ แล้วก็กันหลามอะไรอย่างงี้ ชี้ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบ เอามีหน้ามาเกี่ยวตาม Pro League ที่เขาเล่นกันนะครับเอามาเกี่ยวพอยิงกับ offlane แล้วก็แบบเข้าฉลามเลย
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบ
และผมเข้าให้ก่อนนะฮะรับ damage ให้แบบนี้เรียบร้อยครับ เจอตัวแรงๆเบิร์ดไม่ตายอะครับ ผมก็แทงให้เพื่อนได้ครับแพนด้าแทง กลับหนึ่งรอบครับ เพิ่ง7 นาทีอยู่ครับก็เหมือนเดิมสไลด์ <laughs> อันนี้มันดีตรงที่เรามีโลอี้นะครับก็อาจจะเดินเกมได้ smooth หน่อย เดินเกมไวนั่นเองมากับ Diminisher ครับตรงนี้ผมกันเป็นโอดินวิวเลยแล้วกันเราก็จะได้ damage เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับถ้าเป็น patch เก่าอ่ะผมจะออกเป็น Shield of the Lost ไว้เพื่อนๆอ่ะ โอ้เน็ตใช่ครับผมจะออกเป็น Shield of the Lost ว่า patch เนี้ยมันแล้วแต่เกมด้วยนะครับ คือเรารับได้ โอเคแล้วผมรับได้ไม่ตายนะครับโอดินวิวก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ <laughs> ไปเลยเพื่อนเลือกแบบนี้และเห็นแบบนี้ไม่มี ulti ไม่มีสายทานลงครับอย่างนี้ล่วงเลย ยืนแหลมๆแบบนี้ไฮโน่ไม่มี ulti ก็ล่วงครับ ได้สุดเพื่อนมีดิม คอมโบคอมจ่อย เชียร์เพื่อนไม่มี ulti นี่มา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ รอโลอี้เรียกอีกทีก็ได้ทำเลนล่างไปก็ได้นะหรือว่าอาจจะแบบวิ่งไปเลยวิ่งไปเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่เกมนี้มันโหดทุกเลนนะ <laughs> เกมนี้เพื่อนเราโหดทุกเลนนะครับ อาจจะ เรียกพอดีครับ โหมันคือกะแบบ snowball ยับอะ เกมนี้เพื่อนเล่นโหดโหดทุกเลนนะครับโหดทุกเลน
โหดไปอีกขั้นแล้ว
คราวนี้ก็แย่ครับหาเลนที่ ดันเลนไปเลยถ้ามัน snowball แบบนี้แล้วนะ ฝั่งข้ามแค่นี้ก็เอาไม่ตายแล้วนะครับถ้ามัน snowball แล้ว
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ช่วงนี้ก็ ถ้าเกมมันจบไวไปอันนี้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เราต้อง ไปทำธุระอย่างอื่น ไปที่ดาบแดงครับ หรือว่าอาจจะเป็น
ล้มลงไปซะ
กันเวทก่อนก็ได้นะครับ ไกอาก็ได้แล้วค่อยขึ้นดาบแดงอันสุดท้ายก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะบิ้วเลย เซเทมที่ไม่หาเป็นคอนเทนต์ดีๆนะผมก็จะขึ้นให้อยู่แล้ว
ถอยไป
ระวังไฮโน่มันปลาขี้เกียจโดนปลาแล้วเราไม่มีกันเวทนะค่อนข้างเจ็บนะครับ แต่เปลี่ยนรองเท้าคันซีซีเลยดีกว่าเหมือนจังหวะนี้ โอ้โห ด้วยความเกมมันนำก็ดูแรงๆฮะต้องพูดกันตามตรงนะด้วยความเกมมันนำนะฮะ รอยัดมุหลาดดีกว่า ในป้อมยังตายเลยนะพูยังตายอ่ะ มูลาดโอ้โหเรียบร้อยอะ ก็เป็นการออกไอเทมสำหรับแก้พวกตัว assassin แรงๆแล้วกันนะครับต้นเกมกลางเกม late game เรายืนได้หมดนะครับแต่ต้นเกมมาโดนหน่อยกว่าจะมีของนะครับ ประมาณนี้ก็สำหรับการออกไอเทมของแพนด้า ใน patch ยุคปัจจุบันนะก็จะมีทั้งสายแรงไปเลยสายทารอนสาย Omni Arm อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็จะเป็นสายนี้สายสมดุลนะครับผมก็ได้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วย
ฮีโร่เขากิน
นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม